นี่นะครับ นี่เป็นอ้อยพันธุ์ สุพรรณห้าศูนย์นะครับเออพอดี ผมแช่ไว้แล้วส่วนตัวนี้เป็น อ้อยพันธุ์ อ้อยพันธุ์สิงคโปร์อ่าอ้อยพันธุ์สิงคโปร์นะครับ เราก็จะเปิดน้ำใส่อย่างนี้นะครับ อืม เอาน้ำนี้ละ ปิดน้ำก่อน นะครับ เราเอาอ้อยนะครับ อ้อยของเรา ใส่ไปเลยนะครับ ใส่เข้าไป แช่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แช่ค้างคืนไว้นะครับ จนกว่าว่า เออ เราจะ เราแช่ค้างคืนไว้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ เราค่อยเอามาเอาขึ้นนะครับ เอาขึ้นแล้วก็ เอาใส่กระสอบ นะครับ แล้วก็ไป ไปวางไว้นะครับไปวางใส่กระสอบไปวางไว้ในร่มสักสองวันนะครับ ให้อ้อยมันแตกตาก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเอาไปชำลงนะครับ อาจจะไปปลูกเลยหรือไปชำใส่ถุงนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราสะดวกยังไงนะครับ ใส่ลงไป แช่ไปอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย กระมังนี้เป็น อ้อยสิงคโปร์ ส่วนกระมังนี้เป็นสุพรรณห้าศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้อย่างนี้คืนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรา จะ มาดูกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเอาขึ้นนะครับแล้วก็ใส่กระสอบ แล้วไปทิ้งไว้ในที่ร่มนะครับ สองคืนนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ถ้าเราแช่แล้วนะครับ เราก็ไปเตรียมดินนะครับ เดี๋ยววิธีเตรียมดิน เตรียมยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป ให้ได้ชมอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันครับ อ่ะ นี่นะครับ หลังจากที่เราแช่ไว้ ครบ หนึ่งคืนแล้ว ครับ เราก็เริ่ม นี่ครับ เอามาใส่ ใส่กระสอบนะครับ ใส่กระสอบไว้ ครับ เก็บใส่กระสอบ ครับ ใส่กันคนละอย่างนะครับ ใส่กระสอบ เรา จะเอาใส่กระสอบ เพื่อเอาไป ผึ่งไว้อ่าไป เขาเรียกว่าไป เอาไปหมักไว้ เพื่อให้มันแตกหน่อนะครับ เดี๋ยว ครับ หลังจากที่เราได้ นี่นะครับ อ่าก็ใส่กระสอบไว้แบบนี้นะครับ ใส่กระสอบ แล้ว เอาไปเก็บ หาที่เก็บก่อน ตรงนี้มีร่ม นะครับ ตลอดทั้งวันนะครับ คือไม่มีแดด เราก็จะเก็บไว้อย่างนี้นะครับ เก็บไว้อย่างนี้สองวันนะครับ เอาไว้อีกสองวันเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากที่เราแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วก็ใส่กระสอบเนี่ยเก็บไว้สองวันนะครับ เพื่อจะให้มันแตกหน่อนะครับตานะครับ แล้วก็ มาดูกันอีกสองวันเรามาดูกันนะครับว่ามันจะแตกออกมาแค่ไหนนะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็ไปเตรียมดินนะครับ เตรียมที่จะปลูกนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะมา สอนวิธีการเตรียมดินแล้วก็เตรียม สถานที่ที่ผมจะปลูกอ่าอุบไว้เป็นความลับก่อนว่าผมจะปลูกกับอะไรนะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ครับ หลังจากที่เรา เอา ต้นอ้อยนะครับไป หมักเขาเรียกว่าเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอามาเข้าไปในร่มนะครับ เราก็ มาเตรียมกระถางนะครับที่จะปลูก ผมจะปลูกอ้อยใส่ ไม่ใช่กระถางปูนนะครับอืม ไม่ใช่ท่อปูนนะครับแต่เป็นยางรถยนต์นะครับ นี่คือยางรถยนต์ อ่ะยางรถยนต์ เอารุ่นนี้ก็ได้ครับ อ่าเบอร์เนี้ยประมาณเนี้ยนะครับ เบอร์ ใหญ่ๆหน่อย ผมใช้เบอร์ ขอบเนี่ย สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดนะครับ ใหญ่ๆหน่อย เพราะว่าถ้าเล็กไปบางที เราใส่ดินน้อยๆนะครับแล้วรากของต้นอ้อยมัน จะหากินได้ได้น้อยนะครับ เลยใช้ตัวนี้นะครับ แล้วเวลาตัดนะครับก็ตัดตัดขอบ อย่างนี้เลย จะตัดขอบ แล้ว ไม่ต้องกลับกระถางนะครับของผมผมจะเอากระถางไว้ เอาเอาเอา เอาด้านนี้ไว้อย่างนี้เลยนะครับก็คือไม่ต้องกลับ เพราะว่าเพื่อเพื่อจะให้มันมีร่องร่องตรงนี้ครับสังเกตมันจะมีร่อง ร่องเพื่อเวลาเรารดน้ำแล้วน้ำจะลงไปขังอยู่ในนี้นะครับ ไว้ให้อ้อยได้ดูดซับน้ำ นะครับ ในนี้นะครับเพราะน้ำจะขังอยู่นะครับ น้ำจะไม่แห้งนะครับ ก็คือทำในวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเอาดินนะครับ ดินก็ ก็จะมีพวกปุ๋ยคอกนะครับ ผสม นะครับ อ่าหนึ่งปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนดินสองส่วนนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไป เดี๋ยวเรามาใส่ ดินใส่ปุ๋ยแล้วค่อยปลูกนะครับ ครับ หลังจากที่เรา เอ่อ ใส่ ดินเรียบร้อยนะครับแล้วก็รดน้ำ แล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาปลูกกันนะครับ นี่คืออ้อย ผมจะปลูก อ้อย หนึ่งหนึ่งหนึ่งต้นนะครับหนึ่งลำนะครับ แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ้อยหนึ่งลำเนี่ย เนี่ยไม่ใช่หนึ่งลำสิเขาเรียกอ่าสองข้อนะครับสองข้อมีอยู่สามตาเนี่ยจะเห็น มัน จะขึ้นให้เรากี่ต้นนะครับ มันจะแตกหน่อขึ้นมาทั้งหมดกี่ต้นนะครับเราจะปลูกแค่ อ้อยแค่เนี้ยสามตาเนี่ยนะครับสองข้อเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราจะลองปลูกดูนะครับ วันนี้วันที่สิบห้า เดือนกุมภานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่านับตั้งแต่วันนี้ไปอ่ะมันจะเริ่มแตกหน่อเป็นกี่ต้นนะครับ สำหรับอ้อย แค่สามข้อนะครับมันเป็นสามข้อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราปลูกเลยนะครับใส่น้ำเสร็จ วิธีการปลูก ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ นอนอย่างนี้เลย อ่า ครับ แล้วก็กบ ประมาณนี้นะครับเพราะมันแตกหน่อมานิดนึงละ เดี๋ยวดูนะครับ อีกประมาณ กี่วันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูว่าอีกกี่วันมันถึงจะโผล่ พ้นดินขึ้นมานะครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ตั้งแต่ขบวนการ ที่เราเอาอ้อยมาแช่น้ำแล้วก็มาถึงขั้นตอนการ ทิ้งไว้ค้างคืนนะครับ ในที่ร่ม อ่า สองคืนสามคืนนะครับ จนเริ่มแตกหน่อออกมาแต่ผมทิ้งไว้เกินสามคืนนะครับเนี่ย ไว้สามสี่คืนเพราะว่ายังไม่มีเวลาปลูกนะครับ ติดธุระอยู่ก็เดี๋ยววันนี้ได้เลิกปลูกสักทีนะครับ เดี๋ยวหลังจากปลูกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเข้านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ